สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Wheel of Fortune Tarot และ Wisdom of the Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ สำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะ ไม่มีอะไรบังเอิญ ดูหลังไพ่ของสองสำรับนี้ แม่หมอได้รับพลังงาน การสื่อสารบางอย่างจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลอยากบอกคุณถึงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงที่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร นะ เป็นไพ่วงกลมที่มีคู่ขึ้นมาทั้งสองใบเหมือนกันเลยอะนะ อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ ใครโสดมานานเตรียมสละโสดนะ จะมีคู่เข้ามาเป็นคนที่เป็นคู่กันอย่างแท้จริง อืม เป็นพลังงานคนที่เกิดมาเพื่อคู่คุณ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย โชคชะตากำลังจะหมุนวนหมุนเวียนกลับมาให้คุณได้รับสิ่งนี้ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Ace of Pentacles การเริ่มต้นใหม่ การได้รับสิ่งใหม่ๆ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้รับอย่างที่คู่ควรเหมาะสมกับคุณ เป็นสิ่งที่ดีต่อใจ อาจเป็นสิ่งที่มีมูลค่า หรืออาจเป็นสิ่งที่ประเมินเป็นราคาไม่ได้ แต่มีค่าต่อหัวใจอย่างมาก คุณกำลังจะได้รับสิ่งนี้ Page of Swords คุณอยู่บนเส้นทางแห่งการต่อสู้ มายาวนานมากๆ เรื่องแรกเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณไม่เคยได้หยุดนิ่งเลย คุณเป็นฝ่ายที่ ทำพลังงาน ทำงานในความสัมพันธ์นี้อย่างหนัก ไม่เคยที่จะคิดที่จะหยุดพัก ถึงแม้บางครั้งจะเหนื่อย แต่คุณก็คิดว่า ความรักที่คุณได้ทุ่มเทที่ตั้งใจทำ สักวันคุณคงจะได้สิ่งดีๆคืนกลับมาบ้าง เรื่องที่สองเป็นเรื่องการงาน คุณเหน็ดเหนื่อยมากๆกับการงานหรือเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ มีอุปสรรคมาขัดขวาง มีปัญหาประเดประดัง หลายครั้งเหมือนคุณรู้สึกว่า แหมหัวเดียวกระเทียมลีบไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลย คนในองค์กรคนรอบตัวมีแต่เอาเปรียบ นะ มีแต่ที่จะให้คุณน่ะ เผชิญสิ่งเหล่านั้นอยู่ลำพัง คุณต่อสู้มันมาด้วยตัวคุณเองอย่างแท้จริง จิตใจที่แข็งแกร่ง ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยนะ บางครั้งคุณเจ็บปวดมาก คุณไม่อยากทำอะไรเลยด้วยซ้ำบางครั้งอะ แต่คุณเอาชนะใจตัวเองได้ ต้องไปต่อ สู้ ต้องสู้ เออ เป็นอย่างนั้นน่ะ นะ ทั้งเรื่องความรักและเรื่องงานเลยนะ มองเห็นพลังงานในการต่อสู้ ในการที่ไม่หยุดยั้ง ในการที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไปต่อ The Moon คุณทุกข์เครียด คุณอารมณ์แปรปรวน นะ บางครั้งก็ทำให้คุณรู้สึกถอดใจเหน็ดเหนื่อย แต่ไม่ว่าสภาวะอารมณ์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม สุดท้ายเลย ปลายทางคือคุณไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นตั้งใจนั้น คุณเครียดมากเลยนะ นะ พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ บางครั้งคุณถามกับตัวเองนะ แล้วรู้สึกว่าทำไมจักรวาลเนี้ยไม่ยุติธรรมกับคุณซะเลย คุณเป็นคนคิดดีกับทุกคน คุณทำอะไรคุณก็ตั้งใจทำดี แต่เหมือนปัญหาประเดประดังเข้ามาในชีวิตให้ได้คิดให้ทำไม่รู้จักจบจักสิ้น แต่ปัญหาที่คุณทุกข์เครียดนี้นะ ทั้งเรื่องความรักหรือว่าในเรื่องงานก็ได้ สิ่งที่คุณได้รับ คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวนะว่าคุณได้ ไพ่เดอะมูนใบเนี้ยนกฮูกตาโตเลย นะ หมายถึง คุณเก่งขึ้น คุณตื่นรู้ขึ้น คุณได้มองเห็นสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ สิ่งเนี้ยทำให้จิตวิญญาณคุณเติบโต จักรวาลบอกคุณว่า จักรวาลไม่เคยทำร้ายคุณ นะ มีแต่ที่จะผลักดันให้คุณอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งหรือว่าอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ปัญหาที่ต้องฝ่าฟัน อุปสรรคที่ประเดประดังเข้ามา ไม่รู้จบสิ้นเนี่ย ปัญหาที่คุณต้องฝ่าฟัน อุปสรรคมากมาย ตาคุณเนี่ยตื่นรู้เบิกโพลงเลย นะ คุณเก่งขึ้น คุณมองคนออกมากขึ้น คุณแก้ไขจัดการปัญหาในชีวิตคุณได้ดีขึ้น Ten of Swords โอ้ คุณเหนื่อยจริงๆอ่ะ คุณถอดใจ คุณท้อใจ เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่า คุณไม่รู้จริงๆอ่ะว่าปลายทางจะจบลงตรงไหน จะสิ้นสุดอย่างไร คุณรู้แต่ว่า คุณก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวดมาก ในเรื่องความรักบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเอาเปรียบนะ เขาเห็นแก่ตัว เขาไม่พยายาม เขาไม่เคยทำสิ่งใด เหมือนกับเขาอยู่เฉยๆอะ แล้วคุณก็รักเขาอะ แล้วคุณก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความรักที่ดีจากคุณให้เขา บางคนให้เงินนะ support ทุกอย่างในเรื่องการเงิน เรื่องกำลังใจ เรื่องคำพูดที่ดี บางคนเนี่ย คุณให้เขาทุกอย่างอะ ในเรื่อง สิบแปด บวกด้วยอะ อยากให้เขามีความสุข อยากให้เขาเสร็จสมอารมณ์หมาย ยอมทุกอย่าง ทำทุกสิ่ง แต่สิบดาบขึ้นมาแบบเนี้ย นะ คุณทำด้วยความเต็มใจ แต่สุดท้ายคุณมองว่าเหมือนมันว่างเปล่าอะ เขาทำเหมือนกับว่าการได้รับนั้นไม่ได้มีคุณค่าใด นะ คุณเสียใจ คุณเจ็บปวด แต่คุณก็ไม่หยุดยั้ง เพราะคุณมองแล้วว่าถ้าความรักแปลว่าการให้ คุณก็จะให้ จะให้จนกว่าวันที่คุณจะเลิกรักเขา จะให้จนกว่าวันที่คุณไม่อยากจะให้ แล้วคุณจะหยุดเอง โอ้ พลังงานคุณนี้แบบสุดโต่งอะ เออ เจ็บไม่กลัว กลัวไม่ได้รัก เป็นอย่างนั้นเลย Nine of Cups แต่จักรวาลบอกคุณว่า สิ่งที่ทุ่มเทนั้นได้รับสิ คุณกำลังจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ด้วย ถ้วยแห่งชัยชนะ ความรักที่ดี สิ่งที่ประสบความสำเร็จในการงานก็ได้นะ การเลื่อนตำแหน่ง การปรับเงินเดือน หรือสิ่งที่มั่นคงกว่าเดิม เติบโตก้าวหน้า ไม่อยู่กับที่ละ ไม่หยุดนิ่งละ การลุยของคุณ การสู้ของคุณ การต่อต้านกับพลังงานลบ หรือสิ่งที่คิดว่าจะท้อถอยจะยอมแพ้นะ แต่สุดท้ายคุณไม่ยอมแพ้ คุณก็เลือกที่จะไปต่อ คุณจะได้รับสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณแล้วนะ The High Priestess จักรวาลจ้องมองดูคุณอยู่เสมอ อะไรที่คุณทำไม่เคยขาดตกบกพร่อง นะ ทุกอย่างเนี่ยจะปรากฏแล้ว คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณเองเนี่ยตื่นรู้เลยนะ เติบโตเลย ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ จิตใจคุณแข็งแกร่งขึ้นมาก คุณมีสติปัญญาที่ดีขึ้นมาก หากเป็นในเรื่องงาน คุณเข้าใจเชี่ยวชาญอย่างถ่องแท้กับงานที่คุณทำ และนะคนที่มองดูคุณน่ะ ที่เขาเคยสับสนสงสัยคลุมเครือว่า เอ้ย เก่งจริงหรือเปล่า ดีแต่พูดเปล่า ไม่ละ ทุกคนจะประจักษ์เห็นละว่าคุณเก่งจริงๆ ความจริงจะปรากฏนะ หรือในเรื่องความรัก สิ่งที่คุณไม่รู้คำตอบ ไม่รู้เลยว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณ เฝ้าตั้งใจนะที่จะรักใครคนหนึ่งหรือทุ่มเทให้ใครคนหนึ่งคุณทุ่มเทมากเลยนะคุณเปิดตำราเลยนะคุณจริงจังนะคุณอยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อเขา สิ่งเนี้ย เขาเนี่ยจากที่ไม่เคยมองเห็น จากที่ มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปกติเออคุณก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วอะเวลาต่อไปจากนี้โชคชะตาวันเวลาจะเปลี่ยน นะเพราะหลังไพ่ยังบอกคุณเสมอว่ากงล้อแห่งโชคชะตา กำลังจะหมุนเวียนกำลังจะเคลื่อนย้ายไป คุณจะไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ไม่ได้ยืนอยู่ในจุดเดิมอีกแล้ว คุณกำลังจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณไม่คิดเลยอะว่าคุณจะได้รับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับหัวใจของคุณกับความเหน็ดเหนื่อยกับความตั้งใจกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเท Queen of Wands โอ้จักรวาลตอกย้ำและชื่นชมคุณอย่างมากดอกทานตะวันอยู่รอบตัวคุณแล้วก็อยู่ในมือคุณน่ะคุณไม่เคยสิ้นหวังคุณไม่เคยยอมแพ้คุณเปรียบเหมือนกับพลังงานของ สิงโตเจ้าป่าอืมคุณไม่ยอมแพ้ใครคุณสู้ยิบตา นะเป้าหมายของคุณหรือความตั้งใจของคุณยังอยู่ในมือคุณเสมอ คุณไม่เคยละทิ้งหรือจะเขวี้ยงไม้นะเขวี้ยงเป้าหมายหรือความต้องการของคุณเลยใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง ต่อให้เหนื่อยต่อให้ทุกข์ต่อให้ท้อต่อให้รอแค่ไหน คุณก็จะไม่ละความต้องการไม่ละทิ้งเป้าหมายหรือความหวังความฝันของตัวเอง The Hangman คุณเหนื่อยคุณทุกข์คุณเครียดคุณปวดหัว เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆเป้าหมายที่ต้องการนี้ หากเป็นเรื่องงาน คู่แข่งก็เยอะ งานก็มากปัญหาก็แยะ ไม่มีใครช่วยเหลือ support สักอย่าง ทำเองคิดเองจัดการทุกอย่างเองอยู่คนเดียวปวดหัวหนักมากบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลากว่าจะแก้ไขหรือผ่านพ้นมาได้ หากเป็นเรื่องความรัก คุณเครียดคุณทุกข์คุณรู้สึกว่าโอ้โหทำไปเนี่ยตำน้ำพริกละลายแม่น้ำปะเนี่ยเออแต่ก็ช่างเถอะ ละลายก็ละลายเถอะตำใหม่ได้ รักเขาเออเป็นอย่างนี้เลยนะแต่ไอ้รักเขาเนี่ยแหละ กำลังจะได้สิ่งตอบแทนแล้วเพราะว่าเขาก็จะมารักคุณบ้างละ ตอนที่ทำเนี่ยที่เหนื่อยที่ทุกข์ที่เครียดแต่ก็ไม่หยุดนะก็จะทำทำให้จนกว่าคุณจะไม่อยากทำคุณเลิกทำเองเออเป็นอย่างนั้นน่ะ ความเหนื่อยความทุกข์ความเครียดความปวดหัวของคุณน่ะ นะกำลังจะได้รับการตอบสนองการตอบรับแล้ว Two of Swords ตัวคุณยังไม่รู้ตัวเลยนะ ว่าชัยชนะและความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วในเร็วๆนี้ด้วย คุณมองไม่เห็นหรอกว่าคำตอบหรือปลายทางจะเป็นยังไงสับสนลังเลใจในผ้าปิดตา ไม่รู้หรอกทำไปก็ทำให้ดีที่สุดอะนะคุณเป็นคนอย่างเงี้ย ทำครึ่งๆกลางๆทำไม่เป็นหรอกโอ้ดูไพ่ใบนี้นะไพ่เนี่ยตอบ โจทย์กันได้ดีมากเลยไพ่อยากให้แม่หมอสื่อสารบางอย่างนะอ่ะไพ่ใบนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้สิ อ่ะดูนี่ พระจันทร์ในไพ่ใบนี้ ครึ่งเสี้ยว ครึ่งครึ่งกลางกลาง ห้าสิบห้าสิบ แต่ไพ่ใบนี้พระจันทร์เต็มดวงเชียสุขสว่างสดใส ผ้าปิดตาคุณ มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้ว่าจะทำมันให้ดีที่สุด จะไม่ย่อท้อ จะไม่ยอมแพ้ เวลาผ่านไป คุณได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ทุ่มเทเวลา ทุ่มเททั้งจิตวิญญาณที่ทำสิ่งนี้ จากผ้าที่ปิดตาเนี่ย กลายเป็นดวงตานกฮูก นะ ดวงตาเบิกโพรงหรือตื่นรู้และเติบโต สิ่งหนึ่งเลยนะที่คุณได้รับแล้วคือ คุณเก่งขึ้นมาก จิตใจคุณเนี่ยนะ แข็งแกร่งไม่มีใครที่จะทำร้ายคุณได้อีกแล้วอะ คุณเจ็บมาเยอะ คุณอดทนมาแยะ ถึงวันเวลาและที่ทุกอย่างหล่อหลอมให้คุณมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากๆ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้วต่อไปจากเนี้ย จะเจ็บจะทุกข์จะเศร้าแค่ไหนคุณเอาอยู่ คุณไปต่อได้คุณไหว อืม คุณกลายเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างมากเลยนะ สามารถมองโลกตามความเป็นจริงได้ด้วย พอคุณอยู่กับความทุกข์ ความเศร้า ความเหน็ดเหนื่อยมากๆเข้าอ่ะ มีสัจธรรมเข้ามา ดวงตาเบิกโพลงแล้ว อ๋อ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตมนุษย์ สัจธรรมไม่มีใครทุกข์ตลอดหรอก แล้วมันก็ผ่านไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สุขกว่าวันนี้ หรือว่าวันนี้สุขมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็ทุกข์อีกอ่ะ อย่าไปโอบกอดความสุขให้เป็นนิรันดร์ อย่าไปคิดว่าความทุกข์จะอยู่กับฉันยาวนาน เออ คุณเป็นอย่างนั้น คุณจะคิดอย่างนี้ คุณเติบโตมากๆ จิตวิญญาณคุณสมบูรณ์แบบมากที่สุดเลยในเวลานี้ Nine of Pentacles คุณจะได้รับความเบิกบาน ใจฟู ในเรื่องงานคุณจะสำเร็จแล้วนะ คุณจะได้รับการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นจากพลังงานที่สูงกว่าคุณหัวหน้า หรือผู้ร่วมงานที่เท่าเทียมหรือลูกน้อง ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคุณจะยอมรับแล้วว่าคุณเก่งจริงๆ คุณเหมาะสมคู่ควรน่ะกับสิ่งที่คุณต้องได้รับ นะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่างที่ดีมากๆต่อใจ มีเงินมากมายเงินเข้าหลายทางหลายด้าน นะเรื่องความรัก ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนที่ทำไปไม่ฟรีนะ ไม่สูญเปล่า ไม่เสียเปล่า ใครคนหนึ่งเนี่ย ที่เหมือนเป็นเจ้าแมวดำเนี่ย พลังงานที่ทำให้คุณเจ็บปวด นะ พลังงานเหมือนเจ้ากรรมนายเวร แต่จริงไม่ใช่หรอก เป็นบททดสอบของจักรวาลต่างหาก ที่ทำให้คุณเนี่ย ได้พิสูจน์ใจตัวเอง ว่าคุณน่ะรักเขาหรือเป็นรักแท้อย่างไม่มีเงื่อนไขจริงหรือเปล่า สุดท้ายมันจริง สุดท้ายคุณทำความรักของคุณให้เป็นรักแบบไม่มีเงื่อนไขได้ เจ้าแมวดำตัวนี้ไม่เคยทิ้งคุณนะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้มีพลังงาน ความรักอะไรให้คุณได้เห็น หรือเป็นพลังงานที่คุณคิดว่า เออ เขาไม่รักหรอก คุณไม่มีทางได้รับสิ่งดีๆหรอก คุณคงไม่ใช่ตัวจริงหรอก แมวดำนี่อาจเป็นความคิดด้านมืด หรือความคิดว่าคุณยังจะไม่ได้รับมันนะ เออ ผลตอบแทนหรือรางวัลนั้นคุณคงไม่ได้หรอก แต่ก็ไม่สนใจก็ทำให้มันดีที่สุดไป เออ คุณคิดเช่นนี้ King of Cups หารู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทมาตลอดเวลานั้น ความรักที่มากมาย ความดีที่ให้เขาอะทั้งคำพูดทั้งการกระทำ สิ่งต่างๆหล่อหลอมทำให้หัวใจของเขาอ่อนไหว อ่อนโยน หยุดคิดพิจารณา และหันกลับมามองคุณ อีกความหมายของไพ่ใบนี้ ดวงตาเบิกโพลงก็คือดวงตาเขานะ เขาได้เห็นแล้วอะว่าความรักที่ดีงาม รักแท้อย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ย คุณเหมือนพระจันทร์ที่ส่องสว่างในชีวิตเขาอะ เขารักคุณคนนี้ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่น่ารักเท่าไหร่นะ เอาแต่ใจตัวเองหรือเห็นแก่ตัวใช้ชีวิตอิสระไปบ้าง แต่สิ่งที่คุณทำอะมันยาวนาน มันไม่ใช่แค่สามวันเจ็ดวัน คุณให้เขามามาก คุณทำเพื่อเขามาเยอะ ทุกอย่างเนี่ยก็กล่อนใจกินใจเขาอะไพ่ใบนี้นะ ก็คือไพ่ใบนี้แหละ ไพ่กำลังจะตอบคุณว่า คนเนี้ยเขาเอาหัวใจมาให้ เอาความรักมาให้ นี่ไง หัวใจเขาอยู่ในมือคุณนี่ไง นะ คุณจะได้รับแล้ว สิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป โดยที่คุณก็ไม่ได้คาดหวังอ่ะ เพราะถ้าคาดหวังก็จะเจ็บปวดแล้วก็จะไปต่อไม่ได้ เพราะคุณยังมองไม่เห็นหนทางในวันนั้นว่าคุณจะได้รับมัน คุณกำลังจะได้รับรักแท้จากคู่แท้ รักแท้ที่เปลี่ยนพลังงาน เขาเปลี่ยนได้เพราะความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขจากคุณนะ ใครคนนี้จะรักคุณมาก เขาจะให้ความรักกับคุณอย่างยุติธรรมเท่าเทียม เป็นสิ่งที่สมควรที่คุณจะได้รับอย่างยิ่ง การดูแลเอาใจใส่ รวมถึงนะ การเปย์ การจ่าย การให้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการปรารถนา The Empress โอ้ สิ่งที่คุณทำไม่สูญเปล่าหรอก คุณจะได้อยู่ในจุดที่สูงที่สุดนั่นคือการเป็นภรรยาเขา เป็นสามีเขา เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่คุณดิวด้วยอ่ะ พอศูนย์แล้วร้อยเลยนะ ระหว่างทางเนี้ยคุณไม่ได้รับรู้หรอก เขาไม่ได้แสดงออก ว่าเขาเก็บเกี่ยวข้อมูลหรือเขาได้รับแรงสั่นสะเทือนในความรักของคุณมากแค่ไหนอ่ะ ใจเขาว่ามันไม่เหมือนเดิม เขาอ่อนไหว เขาอ่อนหวาน เขาได้รับรู้ถึงความรักและเขาเห็นคุณค่าอย่างมาก เขากำลังจะตอบแทนคุณค่าที่คุณทุ่มเทเขามาตลอดเวลา ถึงเวลาของคุณแล้วนะ คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้จริงๆอ่ะ เออ แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานแห่งความปลื้มปิติ พลังงานเหมือนใครคนหนึ่งกำลังจะได้รับชัยชนะแล้ว วิ่งมาตั้งไกลอ่ะ เหนื่อยมาตั้งนานอ่ะ เส้นชัยอยู่แค่เอื้อมเนี่ย วิ่งสองก้าวถึงแล้ว เออ เป็นพลังงานแบบนี้เลยอ่ะ คุณเป็นที่สุดของใจ เป็นหนึ่งเดียวของใจนะ ได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ คือเป็นคนรักของเขา จะได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่นะ เขาจะให้คุณเป็นคนสำคัญของชีวิตเขา Nine of Swords คุณสู้ไง เพราะคุณสู้คุณไม่เคยถอยอะถึงแม้บางสถานการณ์คุณก็จะสับสนลังเลใจบ้างอะ ว่าเออปลายทางเป็นไงก็ไม่รู้แต่สู้ไว้ก่อน นะเนี่ยยังต้องไปต่อ ยังยิ้มสู้อยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นยังไงฉันก็ไม่หยุดหรอก เพราะฉันก็จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณ หรือในเรื่องการงานเนี่ย ก็ไม่ท้อถอยอะใครไม่ช่วยก็ช่าง ก็เต็มที่ไปก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ มือคุณเนี่ยถือธงแดงคือชัยชนะนะ สิ่งที่คุณไม่เคยหยุดยั้งนะ คุณกำลังจะได้รับ สิ่งที่เหมาะสมคู่ควรจริงๆ หากใครโสดมาทั้งชีวิต โสดมายาวนาน โสดแบบโสดหนักมาก คุณจะได้รับความรักอันยิ่งใหญ่ จากคู่แท้ของคุณจากใครคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ นะ หรือในเรื่องงาน จะถึงจุดเปลี่ยนอันยิ่งใหญ่จริงๆอะที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหหายเหนื่อยเลย ปรับเงินให้ขนาดนี้ชัวหรอ เปลี่ยนตำแหน่งให้ขนาดนี้ชัวหรอ หายเหนื่อยนะที่ทำมาไม่ได้คาดหวังขนาดนี้ แต่ได้รับแล้วในสิ่งนี้ที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณจริงๆ Three of Swords คุณเจ็บปวดจริงๆอะตลอดเส้นทางที่เดินทางมาเนี่ย เส้นทางอันขรุขระ ยากลำบาก ความรักก็เสียใจน้อยใจ รู้สึกว่าเออเขาก็ไม่รักหรอก แต่ฉันรักเขาไง ฉันก็ไม่หยุดไม่แคร์ก็แล้วแต่ เดี๋ยววันหนึ่งฉันก็หยุดรักเองอะถ้าใจมันเหนื่อยมันท้ออะแต่คุณก็ไม่เหนื่อยไม่ท้อสักทีอะเออเป็นอย่างเงี้ย สุดท้ายคุณชนะ หรือในความสัมพันธ์ที่เขาคุยหลายคนมีใครหลายคนก็ได้นะ สุดท้ายกลายเป็นคุณค่ะ เขาจะซื่อสัตย์ซื่อตรง หัวใจเขาว่ามีเพียงดวงเดียวนะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักใครหลายคนไม่ได้หรอก แต่อาจเป็นเพราะพลังงานที่ยังไม่เลือกมากกว่า สุดท้ายแล้วคนที่ทำให้คุณน้อยใจเสียใจอ่ะ เขาก็มีใจเดียวก็รักคุณ แล้วเขาก็จะมอบให้คุณด้วยความรักหรือหัวใจของเขานั้น The Sun โอ้ จักรวาล การันตี นะ ย้ำคุณว่าคุณสมควรได้รับสิ่งนี้ ถึงเวลาของคุณแล้ว ความสุขอันยิ่งใหญ่ ความปรารถนาใดในเรื่องความรักหรือคนที่คุณรักมาก คนที่คุณดีกับเขามากมาตลอด เขาเห็นแล้วสิ่งที่คุณทำอ่ะ The Sun เนี่ยแสงสว่างเนี่ยเจิดจ้าเข้าไปในลูกตาเขาแล้ว ถ้าไม่รักคุณอ่ะ หาไม่ได้แล้ว ความรักแท้แบบนี้คนที่ดีแบบนี้คนที่จะรักเขาได้มากขนาดนี้ และที่สำคัญเขาไม่ใช่เพียงแค่มองเห็น เป็นพลังงานที่เขาจะตอบแทนคุณแล้ว เวลาจากนี้ไป คุณจะเป็นฝ่ายรับบ้างแล้ว Ten of Wands หนักหนาสาหัสเหนื่อยมากใช่ไหม สิ่งที่คุณเดินทางมาตลอดนั้น ปลายทางเนี่ยดูห่างไกลนะ เดินเฉยๆก็เหนื่อยแล้ว เพราะอยู่ไกลเหลือเกินเป้าหมาย แต่เนี่ยเดินแล้วหอบไม้ไปอีกสิบอันเนี่ยนะ เหนื่อยหนัก แต่ก็ไม่หยุดก็จะเดิน อืม คุณเก่งอะนะ แม่หมอได้รับรู้ถึงพลังงานความอึดอดทน กันไม่ย่อท้อ เป้าหมายใดๆก็ตามที่คุณคาดหวัง ถึงแม้จะมีใครบอกว่า เอ้ย อย่า อย่าเพ้อฝันเลย เพ้อเจ้อ เป็นไปไม่ได้หรอก แต่ตัวคุณเองไม่เคยบอกคุณอย่างนั้นน่ะ นะ คุณรู้ว่าคุณเหนื่อย คุณรู้ว่าคุณท้อบ้าง แต่คุณบอกตัวเองว่าไม่หยุด ฉันจะไปต่อ ฉันจะไปต่อ จนกว่าวันหนึ่งที่ฉันแบบ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ เดินไม่ไหวฉันก็จะคลานไปอ่ะ นะ ฉันไม่หยุด ความรักครั้งเนี้ย ฉันหยุดไม่ได้ ฉันรักเขา ฉันก็จะให้ เขาไม่ให้ไม่เป็นไร การงานก็เหมือนกัน ใครไม่ช่วยไม่เป็นไร ปัญหาประเดประดังมาเลย สู้ นะ จะทุ่มเททุกอย่าง คุณเป็นคนที่มีพลังงานขับเคลื่อนในตัวเองที่ดีมากๆ ต่อให้จักรวาลนี้จะให้บททดสอบและอุปสรรคมากมายเพียงใด สิ่งเดียวที่คุณตอบหัวใจตัวเองได้เลยนะ ในวันที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะแพ้หรือชนะ คือคุณจะไม่หยุดยั้ง จะไม่ตัดโอกาสตัวเอง จะสู้ จะสู้จนคิดว่าถึงวันหนึ่งที่สู้ไม่ไหวเดี๋ยวหยุดเอง จะไม่ให้ใครมาตัดสินคุณนะว่าหยุดได้ละ อย่าเพ้อเจ้อ คุณไม่ฟังค่ะ คุณฟังหัวใจตัวเองค่ะ คุณจะสู้ คุณไม่หยุด คุณไม่ท้อ Ten of Cups โอ้ ไพ่ ไพ่บอกชัดมาก ไพ่กำลังตอบบอกคุณอย่างชัดเจนเลยอ่ะ สิบไม้กับสิบถ้วยดูสิเนี่ย ความเหน็ดเหนื่อย ความทุกข์ยาก ความลำบากใจ น้ำตาที่สูญเสียไปเป็นโอ่งเป็นถังเนี่ย ไม่สูญเปล่านะ คุณกำลังจะได้รับแล้ว สิบถ้วยความมั่นคง ความสำเร็จ ความสุขอันยิ่งใหญ่และชัยชนะ คุณสมควรจะได้รับสิ่งนี้ คุณสมควรแล้ว ความรักที่ดีที่สุด คนนี้เขาจะยกยอคุณขึ้นมา จะดึงคุณขึ้นมาเลย เป็นความรักที่ดี เป็นคู่รักที่ดี จะให้ความชัดเจน จะให้เกียรติ จะให้ค่า จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณเคยทุ่มเทเข้าไปเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เขามาเทคืนคุณแล้วเนี่ย เออ เทคืนให้เต็มแก้วสิบถ้วยเลย นะ ความรักเต็มสิบ คุณจะได้รับมัน คุณจะได้รับความรักที่มากที่สุดจากใครคนหนึ่งที่เคยทุ่มเทเขาอย่างมากมาย แล้วมองว่ามันเป็นศูนย์น่ะ มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ศูนย์นะ อืม ถึงเวลาของโชคชะตาแล้ว วันที่คุณจะได้รับและสมควรจะได้รับอย่างมาก โอ้ ไพ่ดีจังเลย ดีมากๆเลย แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า คุณสมควรได้รับสิ่งนี้ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Never Ending Story เรื่องราวที่ไม่มีวันสิ้นสุด เห็นไหม เรื่องยังไม่จบนะ เรื่องนี้ยังไม่จบ คุณจะต้องได้รับชัยชนะ อย่าเพิ่งกุมขมับ อย่าเพิ่งท้อ เนี่ยหัวใจอยู่ใต้โต๊ะอยู่ข้างล่างเนี่ย เนี่ยสิ่งนี้คุณควรจะได้รับ ไปให้สุด ไปให้สุด แล้วจะหยุดที่ความเหมาะสมคู่ควร ความสุขสำเร็จ นะ เรื่องราวนี้ไม่มีวันสิ้นสุด และจะสิ้นสุดที่ความอุดมสมบูรณ์และความสมหวัง A change in the wind การเปลี่ยนแปลงของลม หรือว่าลมเปลี่ยนทิศ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว จักรวาลไม่ใจร้ายกับคุณนะ เขาคิดเปลี่ยน การกระทำเขาเปลี่ยน ลมเปลี่ยนทิศแล้ว จากที่คุณให้อยู่ฝ่ายเดียว คุณจะเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวบ้าง ใจคุณจะฟูขึ้นมาเลยนะ จากหัวใจที่รอคอยเหี่ยวแห้ง ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ดวงชะตาคุณเปิดละ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขสมหวัง สิ่งนี้สมควรจริงๆที่คุณจะได้รับนะ จักรวาลจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเนี่ยเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพลังงานทั้งหมด ให้คุณได้รับสิ่งที่สมควร สิ่งที่เป็นความสุข สิ่งที่ดีต่อใจ Between worlds ระหว่างโลกหรือการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว จากที่คุณอยู่ในโลกใบเนี้ยฝั่งเนี้ยที่มีแต่ความขาวดำอึมครึม ความทุกข์ความโศกความเศร้าความเหนื่อยความเหงาความเจ็บปวด เนี่ยคุณก้าวออกมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะ ความสุขสมหวังนะ โลกที่สดใสจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว Chaos and Conflict ความวุ่นวายและความขัดแย้ง จบสิ้นละ ความวุ่นวายความขัดแย้ง สิ่งที่คุณต่อสู้กับมันมาตลอด ทั้งความวุ่นวายขัดแย้งในจิตใจตัวเอง ทั้งความวุ่นวายขัดแย้งกับผู้อื่น ทุกอย่างจะสิ้นสุดแล้วนะ คุณผ่านมาได้แล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับคือความชัดเจนนะ คือการที่ได้รับการยอมรับว่าสิ่งที่ทำมาตลอดอ่ะ อืม เขาเห็นคุณค่า ในเรื่องความรักเขาก็จะให้คุณได้รับความรักที่ดีที่สุดเลย จะรักคุณอย่างมาก ในเรื่องการงานเขาก็จะยกย่องให้เกียรติคุณ ผลักดันคุณนะ คุณจะอยู่ในจุดที่ยืดอกเลย ยืดอก มีแต่คนแบบปรบมือให้อ่ะ เออ เป็นภาพนี้ผุดขึ้นมาเลย All that glitters ทั้งหมดที่เปล่งประกาย โอ้ ไพ่ใบนี้ ทั้งหมดที่ทำมานะ แสงเปล่งประกายเรืองรองวิ่งวิ่งอยู่รอบตัวคุณเต็มไปหมดเลย นะ สิ่งที่คุณจะได้รับ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา สิ่งที่มีมูลค่าจับต้องได้ สิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ ความรัก การยอมรับ การให้เกียรติ การเห็นคุณค่า ความมั่นคง ความหนักแน่น ความซื่อตรง ความซื่อสัตย์ และก็จะให้คุณอยู่ในจุดที่สำคัญอย่างนี้ไปตลอดกาลเลย เหมาะสมคู่ควรอย่างมากกับการต่อสู้ฝ่าฟันอันยาวนานของคุณ โอ้ พลังงานดีมาก รับคำทำนาย แม่หมอขอจบไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ คุณสมควรได้รับสิ่งนี้ แม่หมอขออวยพรให้คุณมีความสุขสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ